มึงเคยเล่นบอลลูนโป้งป่ะมึงจำเบอร์อ่า
เคยโอ้โฮ ตึกสี่เลยไอ้สัตว์
น้องที่ออฟฟิศตอนนี้น้องน่าจะประมาณสักยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าน้องบอกน้องไม่รู้จักบอลลูนโป้งกูแบบฮะ
ลูนโป้ง
ที่แม่งมันเป็นแบบวิ่งแถวแถวไอ้บอลลูนโป้งแล้วต้องวิ่งผ่านด่านอ่ะแล้วมันสนุกมันคือการวิ่งไล่จับแต่วิ่งไล่จับแบบเป็นด่านที่มันต้องทะลุไปเรื่อยๆอ่ะถามว่ากูแก่เออใช่กูแก่แต่มันมันเป็นการเล่นที่คิดว่ามันน่าจะสืบต่อกันได้ที่ไม่คิดว่ามันสืบต่อกันอ่ะเด็กบางคนเล่น
<chuckles>
Street Fighter เป็นเว้ย Street Fighter โอแปะชาแปะกันไอ้เหี้ยเด็กแม่งจำได้ไม่ยังเสือกส่งต่อกันได้เพราะ
อืม
Street Fighter อ่ะกูพูดเลย Street Fighter มันคือของยุคเราเพราะ Street Fighter มันมาตอนที่พวกเราแบบกำลังเด็กเตอร์ภาคแรกเกมตู้แม่งแบบปีหนึ่งเก้าเก้าสองป่ะไม่แน่ใจแต่อันนั้นเป็นครั้งแรกของคำว่า Street Fighter แล้วไม่รู้ว่าใครคนแรกที่แม่ง adapt ไอ้เหี้ยนี่ขึ้นมาเอามือมาจับกัน Street Fighter โอแปะชาร์จโอแปะกันไอ้คนแรกที่คิดมันคือใครทุกวันเนี้ยกูยังไม่รู้คือมึงมึงไปเล่นตู้เกมมาเข้าใจมึงมึงฮาโดเคนมึงโชริวเคนสเปดเจ็ดไม่กินเป็ดอะไรอย่างเงี้ยตู้เกมอะที่มึงเสียตาละห้าบาทมึงก็ adapt มาแบบว่าเฮ้ยกูจะเล่นกับเพื่อนอะมึงคิดได้ยังไงใครเป็นคนแรกอยู่ดีๆเพื่อนกูมาสอนเฮ้ยมึงเล่น Street Fighter กูว่ากูต้องไปเล่นที่ตู้ arcade ใช่ไหมไม่ใช่เนี่ยก็นั่งเล่นตรงนี้แล้วตอนแรกก็เล่นสองคนแล้วกูกูจำได้ว่าวงที่ใหญ่ที่สุดที่กูเคยเล่นคือสิบสองคนนั่งรวมกันครึ่งห้อง
อืม
Street Fighter แล้วโดนปล่อยพลังลุมตาย
กูเล่นไปถึง สิบสอง ไอ้เหี้ย กูอะ สอง คนมั้ง สอง แต่เป็นลีกไง ห้องหนึ่งก็จัดไปใครเป็นคิง อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโอเคเราสองคนเราอยู่โรงเรียนเดียวกันแต่กูแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่แค่อัสสัมชัญธนบุรีเว้ยมันไปที่อื่นด้วยเพราะว่าเพื่อนกูแบบสมัยแบบมหาลัยว่าเอ้ยก็คุยเรื่องเล่นๆอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้ยมึงเคยเล่น Street Fighter ป่าววะที่แบบเล่นจับมือบอกอ๋อเหี้ยเคยเล่นแล้วแบบว่าจะต่างจังหวัดแล้วแม่งยังเล่นได้
อืม
มึงเอามาจากไหนไม่ได้มีในทีวีละครไม่ได้มีสอนแต่มึงเล่นกันเป็น
มันเป็นการบอก มันเป็นการบอกปากต่อปากเว้ย มันสืบทอดเหมือนคุณยายวรนาถอะ มึง มึงเคยดูเปล่า ทายาทอสูรอะ มึงต้องสืบทอดต่อไปนะ อ้าปากมา อะไรอย่างเงี้ย
มันมาได้ยังไงใครคนทำคือกูจำได้อะของกูน่าจะประมาณปสองปสามมั้งก็ประมาณเก้าหก
อืม
เก้าเจ็ดอะใครรู้บอกกูที <laughs> กูจะได้เคลียร์แบบว่าไอ้เหี้ยมึงเป็นคนคิดนะมึงคือสุดยอดของการ adapt ว่าจากตู้เกมกูไม่หยอดตู้กูจะเล่นกับเพื่อน
มันก็มีหลายเกมนะเว้ยที่ ที่มันนั่นน่ะ อา อย่างเกี่ยวก้อย อะไรวะ เซมีมี อะไรสักอย่างอะเออ
เออเซเซ
กูก็งง ๆ ว่า
มีมี
เออ แต่ไอ้เซเซมีมีเนี่ย กูยังงง ๆ ว่าใครเป็นคนเอาเข้ามาวะ อืม
<laughs> มันอาจจะเป็นเกมพื้นบ้านสมัยก่อนไอเอไอปาโลมาป่ะ ไอ้ไอเนี้ย
ที่มันตบ ตบ เงี้ยเหรอ?
เออเรียกเรียกอะไรนะ ตบบนตบล่างตบซ้ายตบขวาตบพร้อมพร้อมกันหนึ่งสองสามอันเนี้ยคือรู้รู้ว่ามันมาสืบทอดเพราะว่าเคยเล่นกับคนที่แก่กว่าแล้วก็มันมันมาสืบทอดมาแต่ไอแบบไอ
เออ
Street Fighter กูรู้สึกว่าแม่ง advance มากสำหรับกูนะด้วยชื่อ Street Fighter ก่อนเนี่ยมันไม่เคยมีอ๋อนางเงือกน้อยนางเงือกน้อยตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมกัน
มึงก็ยังจำได้อีกนะ
เฮ้ยมันคุ้นเว้ยมันคุ้นแล้วมันติดปากเว้ย
ที่ยังรู้ว่ามันยังมีนะ
เออ
มวย มวยมือ มึงเคยเห็นเปล่า?
เฮ้ยไอเนี้ยนะ
เออ ๆ ๆ หลานกูยังเล่นกับกูอยู่เลย
เฮ้ยอันนี้สนุกอันนี้
เออ เนี่ย
มีใช้ขาด้วยเปล่าแบบขาเกี่ยว่
ใชๆ ๆ กู กูโกงประจำอะ กู
โคตรเลว
โกงหลานประจำเลย
อันนั้นก็กูกูถือว่าไม่โคตรเลวว่าเลยแบบปุ๊บแล้วบางครั้งแม่งแบบหักอะ <laughs> ถ้าใครมาเจอช็อตของพวกเราฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็นะคุยเล่นกันนะครับผมเอาเรื่องเด็กๆเรื่องปัจจุบันอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้พวกเราติดคุกแล้วต่อยกันเองนะครับผมขอขอไม่เอานะครับเรารับฟังได้แต่แต่อย่าพวกเราไปต่อยกัน